นี่คือ iPhone 11 ครับ สีหวานฉ่ำแต่จอแตก วันนี้เรามาเปลี่ยนจอ iPhone 11 กันนะครับ และใช้เครื่องมือในการแกะจอออกมา แล้วก็เก็บน็อตเอาไว้ในพื้นที่ที่เก็บแล้วไม่หาย แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมนะครับ ถอดขั้วแบตออกก่อน และที่สำคัญครับจะมีแผงเซ็นเซอร์อยู่กับหน้าจอ แกะออกมาแล้วเก็บกาวเก่าของหน้าจอ และเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย เพราะบางครั้งเนี่ยเวลาจอแตกอาจจะมีอุปกรณ์ต่างๆ แตกหักแล้วก็ติดอยู่กับชุดเซ็นเซอร์ ต้อง คิว ซี แบบละเอียดยิบเลยทีเดียวครับ เพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาด หลังจากนั้นก็นำชุดเซ็นเซอร์วางไว้ในตำแหน่งเดิม และต่อขั้วแบตเพื่อ test จอใหม่ touch screen ลื่นปื๊ดเหมือนเดิมหรือเปล่า ตรงตำแหน่งไหมแล้วหน้าจอสดใสหรือเปล่า ถ้าผ่านแล้วเราก็ทำการประกอบครับ ประกอบเรียบร้อยเราก็มา recheck กันอีกครั้ง โอเคผ่าน จอกลับมาปกติและ touch screen ใช้ได้เหมือนเดิม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้ไม่ว่าคุณจะใช้ iPhone รุ่นไหน จอตกจอแตกน้ำเข้า แบตเสื่อม จอมืดจอลาย หรืออยากจะอัปเกรด โทรสอบถามรายละเอียดเราก่อนได้นะครับ ที่ Smile ไอ ที Service ทั้ง สิบ สาขา เก้า สาขาในกรุงเทพมหานคร และอีกหนึ่งสาขาที่จันทบุรี ดับเบิลยู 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 ดอท สไมล์ไอทีเซอร์วิส ดอท คอม